วันนี้เป็นวันที่พระพุทธเจ้าสอนจนเทวดาทั้งหลายร้องบอกกันไปภุมมานังเทวานังสัทังสุตวาสาธรรมนุสาเวสูงเอตังเทพเจ้าเราเทวาที่สิงสถิตตามตินะพฤกษชาติเคือเขา ข้าพื้นแผ่นดินท้องฟ้าอากาศบรรลือบอกกันต่อไปว่านูน่นธรรมาจักอันประเสริฐพระศาสดาให้เป็นไปเทวดามารผมผู้ใดในโลกไม่สามารถจะคัดขนันไม่สามารถจะหาเหตุผลมาหักล้างว่าสิ่งที่ท่านแสดงเรื่องทางสายกลางเรื่องการพึ่งพาตนเองด้วยการจัดการกับชีวิตด้วยมือสองข้างของตอนเอง โดยระบบที่มีความคิดที่มีเหตุมีผลการกระทำที่ถูกต้องไม่ลหลงไหลงมงายไม่เพ้อฝันกับสิ่งภายนอกมนุษย์จะต้องจัดการกับชีวิตของมนุษย์เองด้วยมือของมนุษย์เองตรงนี้แผ่นดินไหวผู้ใดได้ฟังก็หวาดไหวซึ่งแต่ก่อนนั้นเคยลหลงไหลเดี๋ยวนี้ก็เหมือนกันอาตมาเห็นว่ามันถึงเวลาแล้วโลกมีปัญหามากสังคมชาวพุทธสั่นคขอ เดนี้น่าเป็นห่วงศาสนาเสรอมเอามากๆ